คืนนั้นฝนตกหนัก ลมพัดโหมแรงจนหน้าต่างสั่นระรัว ดวงไฟสลัวจากโคมไฟตั้งพื้นสีเหลือง สาดแสงอึมครึมไปทั่วห้อง ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นและฝุ่นเกาะหนา ฉันนั่งอยู่บนโซฟาสีซีดเก่าแก่ จ้องมองไปยังผนังที่เต็มไปด้วยรูปถ่ายครอบครัวในอดีต ภาพของคุณแม่ในวัยสาว รอยยิ้มสดใสของท่านยังคงตราตรึงในความทรงจำ แม้ว่าท่านจะจากไปนานหลายปีแล้วก็ตาม สามปีแล้วที่ไม่มีท่านอยู่ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีอ้อมกอดอบอุ่น วันที่ท่านจากไปทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และความทรงจำที่ค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลา แต่แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน มีสิ่งหนึ่งที่ถูกส่งมาถึงฉัน จดหมายเก่าๆสีซีดจาง เขียนด้วยลายมือของแม่ที่ฉันคุ้นเคยมาตลอดชีวิต มันถูกส่งมาจากที่อยู่ที่ไม่คุ้นเคย ราวกับว่าถูกส่งมาจากที่ไหนสักแห่งที่ไกลแสนไกล ฉันเปิดอ่านมันด้วยใจที่สั่นระรัว จดหมายฉบับนี้ไม่ได้เป็นเหมือนจดหมายทั่วๆไป มันเต็มไปด้วยความลับ ความกลัว และความปรารถนาที่แม่ไม่เคยบอกใคร ลูกรัก ถ้าลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าแม่ได้จากไปแล้ว และสิ่งที่แม่กำลังจะบอกต่อไปนี้ คือสิ่งที่แม่เก็บงำมาตลอดชีวิต ข้อความในจดหมายวนเวียนอยู่ในหัวฉันตลอดทั้งคืน ฉันพยายามหาเหตุผลว่าทำไมแม่ถึงไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อน ทำไมถึงเลือกที่จะเก็บงำมันไว้จนกระทั่งถึงวันสุดท้าย เช้าวันต่อมา ฉันตัดสินใจกลับไปที่บ้านเก่าหลังนั้น บ้านที่ฉันเติบโตมาพร้อมกับแม่ บ้านหลังนี้ถูกปิดร้างไว้หลังจากที่แม่เสียชีวิต ฉันไม่เคยคิดจะกลับมาที่นี่อีกเลย มันเต็มไปด้วยความทรงจำที่ปวดร้าว แต่จดหมายฉบับนั้นเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่พาฉันกลับมา กุญแจเก่าๆยังคงอยู่ที่เดิม ฉันไขประตูเข้าไป บรรยากาศภายในบ้านยังคงเหมือนเดิม กลิ่นอับชื้น กลิ่นฝุ่น และกลิ่นบางอย่างที่ฉันไม่คุ้นเคย กลิ่นที่คล้ายกับกลิ่นศพ ฉันพยายามปัดเป่าความคิดนั้นออกไป มันคงเป็นแค่กลิ่นอับของบ้านเก่าที่ไม่มีคนอยู่ ฉันเดินไปที่ห้องนอนของแม่ มันคือห้องที่ฉันกลัวที่สุด ห้องที่เต็มไปด้วยความทรงจำเกี่ยวกับท่าน ฉันเข้าไปในห้องนั้นอย่างช้าๆ แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาเป็นลำ ฉันมองไปรอบๆห้อง เห็นข้าวของเครื่องใช้ของแม่ยังคงอยู่ที่เดิม ราวกับว่าท่านเพิ่งจะออกจากห้องไป แล้วสายตาฉันก็ไปสะดุดกับลิ้นชักใบหนึ่งใต้โต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆของแม่ ลิ้นชักใบนั้นดูไม่เหมือนลิ้นชักอื่นๆ มันมีร่องรอยของการถูกงัดแงะอย่างชัดเจน และดูเหมือนว่ามันถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา ฉันจำได้ว่าไม่เคยเห็นลิ้นชักใบนี้มาก่อนเลย แม่ไม่เคยพูดถึงมัน และมันก็ไม่ใช่ของที่เคยเห็นในบ้านหลังนี้ ฉันลองดึงลิ้นชักใบนั้นดู แต่มันไม่ขยับเลย มันถูกล็อกอย่างแน่นหนาจริงๆ ฉันนึกถึงคำพูดในจดหมายของแม่ ในลิ้นชักใบนั้นมีความลับที่แม่ไม่อยากให้ใครล่วงรู้ ความอยากรู้อยากเห็นปะทะกับความกลัว ฉันตัดสินใจจะเปิดมันให้ได้ ฉันเริ่มค้นหาอะไรบางอย่างที่จะใช้เปิดมัน ฉันเดินไปที่กล่องเครื่องมือเก่าๆของพ่อที่อยู่ในห้องเก็บของ ฉันหยิบไขควงอันหนึ่งออกมา และกลับมาที่ลิ้นชักต้องห้าม การงัดแงะลิ้นชักเป็นไปอย่างยากลำบาก เสียงไม้เสียดสีกันดังเอียดอาด แสงที่สาดเข้ามาในห้องยิ่งทำให้บรรยากาศดูวังเวงมากขึ้น ฉันได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างนอก เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่ ฉันหยุดมือทันที หัวใจเต้นระรัว ฉันแอบมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ไม่เห็นใคร ฉันพยายามรวบรวมสติและกลับมาที่ลิ้นชักอีกครั้ง ในที่สุดฉันก็สามารถงัดมันออกมาได้ เสียงดังแกรก ลิ้นชักเปิดออกเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน สิ่งแรกที่ฉันเห็นคือกลิ่น กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงที่โชยออกมาจากลิ้นชักทำให้ฉันแทบสำลัก มันเป็นกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนจนแทบจะยืนไม่ไหว ภาพที่เห็นข้างในยิ่งทำให้ฉันตกใจยิ่งกว่า กองเอกสารเก่าๆ และกระดูก ฉันค่อยๆ เอื้อมมือเข้าไปหยิบเอกสารเหล่านั้นออกมา มันคือสมุดบันทึกเก่าๆ ฉบับหนึ่ง เมื่อฉันเปิดอ่าน ฉันก็พบกับความจริงที่น่าตกใจที่สุด สมุดบันทึกเล่มนี้เป็นของแม่ มันบันทึกเรื่องราวในวัยสาวของท่าน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ท่านจะมาแต่งงานกับพ่อ เรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งชื่อวิชัย ชายที่แม่รักหมดหัวใจ แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก วิชัยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทิ้งให้แม่ต้องแบกรับความเสียใจไว้เพียงลำพัง แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือในบันทึกหน้าสุดท้าย แม่ได้เขียนถึงการตัดสินใจที่น่ากลัว การตัดสินใจที่จะซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรอีกแล้ว ความเสียใจมันกัดกินฉันทุกวัน ฉันไม่สามารถทนเห็นใบหน้าของใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเขาได้อีกต่อไป ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันจบสิ้น แล้วฉันก็พบกับภาพถ่ายใบหนึ่งในสมุดบันทึก ภาพถ่ายของผู้ชายคนหนึ่งที่ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ใบหน้าของเขาซีดเซียว ดวงตาเบิกกว้าง ราวกับกำลังหวาดกลัวถึงขีดสุด และที่คอของเขามีรอยช้ำสีคล้ำ ฉันรู้สึกหนาวไปถึงกระดูกสันหลัง ความคิดที่น่ากลัวผุดขึ้นมาในหัว ฉันหยิบกระดูกชิ้นเล็กๆ ที่อยู่ในลิ้นชักขึ้นมา มันคือกระดูกนิ้วมือ ในจดหมายแม่เขียนว่า กุญแจที่แม่ให้ไปในวันสุดท้าย ไม่ใช่กุญแจบ้าน แต่เป็นกุญแจที่จะไขความลับของลิ้นชักใบนี้ ฉันนึกถึงกุญแจที่แม่ยื่นให้ฉันก่อนที่ท่านจะสิ้นลม กุญแจเล็กๆ ที่ดูเหมือนกุญแจไขตู้ แต่ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไรเลย ฉันหยิบมันออกมาจากกระเป๋า มันคือดอกกุญแจที่พอดีกับรูกุญแจบนลิ้นชักใบนี้ เมื่อฉันใส่กุญแจลงไป และหมุนมันอย่างแผ่วเบา เสียงคลิกก็ดังขึ้น ลิ้นชักเปิดออกอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่อยู่ข้างในคือ มันคือชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ แม่ของฉัน แม่ของฉันเป็นฆาตกร ภาพในหัวของฉันสับสนไปหมด ฉันพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด แม่ที่ฉันรัก แม่ที่อ่อนโยน แม่ที่คอยดูแลฉันมาตลอดชีวิต จะสามารถทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ได้อย่างไร ฉันอ่านบันทึกของแม่ต่อไป แม่เขียนถึงความรู้สึกผิดบาป ความทรมานที่ต้องเผชิญในทุกๆวัน การที่ต้องทนอยู่กับความลับอันดำมืดนี้ ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิด แต่ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรอีกแล้ว วิชัยจากไป ทิ้งฉันไว้กับความเจ็บปวด ฉันต้องการให้ทุกคนที่ทำให้เขาต้องตายชดใช้ แล้วฉันก็พบกับชื่อหนึ่งที่ถูกเขียนไว้ในบันทึกนั้น ชื่อของลุงของฉัน ลุงที่แม่ไม่เคยพูดถึงเลย ลุงที่เคยมีปากเสียงกับพ่อเรื่องธุรกิจ คำตอบทั้งหมดค่อยๆ ชัดเจนขึ้น แม่ของฉันไม่ใช่แค่คนรักที่สูญเสียคนรัก แต่แม่ของฉัน แค้น ฉันยืนนิ่งอยู่นาน ความสั่นสะเทือนไม่ได้มาจากลมพายุภายนอกอีกต่อไป แต่มันมาจากภายในตัวฉัน ฉันนึกถึงคำพูดของแม่ในจดหมายอีกครั้ง ลูกต้องเข้าใจแม่นะ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ฉันหันขวับไปมอง เห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของแม่ มันคือ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำอย่างไรต่อไป ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวนี้จะทำให้ฉันบ้าตาย ฉันได้เห็นความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ในใจของแม่ ความมืดที่สามารถกัดกินจิตวิญญาณให้กลายเป็นปีศาจได้ แต่ที่น่ากลัวกว่าความจริง ก็คือความรู้สึกที่ตามมา ความรู้สึกที่ว่า ฉันอาจจะเข้าใจแม่ของฉันได้ สายตาของฉันค่อยๆ จับจ้องไปยังเงาร่างที่ยืนอยู่ตรงนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองมา ฉันไม่ได้กลัวอีกต่อไป มีแต่ความว่างเปล่าและความเย็นชาที่เข้าครอบงำ ฉันจะทำอย่างไรต่อไป ฉันจะเก็บความลับนี้ไว้ หรือฉันจะเปิดเผยความจริงอันน่ากลัวนี้ให้โลกได้รับรู้ เสียงฝีเท้าดังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวราวกับกำลังย่ำเท้าลงบนหัวใจของฉัน บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านอีกต่อไปแล้ว มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับ ความตาย และความแค้น และฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของมันไปแล้ว